คูบอกว่าเขาให้เครดิตติโมแวร์เนอร์กับประตูที่ 2 ครับเขาชมว่าติโมแวร์เนอร์มีการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมนะครับเกรดดีๆเห็นว่าแอสตันวิลล่าเล่นดีจริงๆนะครับต้องยอมรับแล้วก็โอกาสในการยิงเยอะมากๆแต่ส่วนหนึ่งก็คือการเซฟของเอดูอาร์เมนดี้เขาบอกเชลซีเนี่ยเคยพลาดการเซ็นสัญญากับกองหน้าชื่อดังคนนี้ครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกันเหมือนเดิมในยามเช้าแบบนี้ครับ กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงข่าวที่ถ้ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today ครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมนะฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift GL Plus อย่างที่เห็นในภาพนะฮะ ใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงนะสวยขนาดไหนก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็เดินทางไปนะครับ ก็ไปดูที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th แล้วก็ขอบคุณสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดานะครับ ใครยังไม่ได้ไปลองนี่เชยมากนะฮะไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven นะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มศูนย์แคลอรี่นะครับอ่ะมาดูข่าวที่น่าสนใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าข่าวเชลซีมีไม่ค่อยเยอะช่วงนี้หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะปิดเนี่ยต้องยอมรับกับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าผมพยายามที่จะขุดคุยหาข่าวกันแบบโอ้สุดๆจริงๆนะครับ ก็เริ่มที่ผลฟุตบอลก่อนแล้วกันนะฮะเมื่อวานนี้ Premier League มีลงสนาม1คู่ นะฮะก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เรียกว่าผลงานยอดเยี่ยมบุกไปถล่มลีดส์ยูไนเต็ด3-0 1ใน 3 ประตูเนี่ยมีทางโมฮาเหม็ดซาร่าที่ทำประตูได้นะครับก็ทำให้ซาร่าเนี่ยยิงประตูที่100นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นแอฟริกันคนที่2นะครับที่ยิงประตูเกิน100ประตูคนแรกที่ยิงได้เดาไม่ยากครับคนนั้นก็คืออดีตกองหน้าของเราเองก็คือทางด้านของดีเอ ดร็อกบาครับซึ่งดร็อกบาเนี่ยยิงไปแล้ว104ประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยซาร่าที่ยิง100ประตูเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยิงแซงหน้าทางด้านของดีเอ ดร็อกบาในเร็วๆนี้นะครับที่เหลือเนี่ยพอลิเวอร์พูลชนะทางด้านของ ลีดส์ 3-0 ทำให้พวกเขามี10คะแนนเท่ากับเชลซีนะครับแล้วก็มีประตูได้เสียเท่ากันเลยนะยิงได้9เสีย1นะครับก็เบียดกันมากนะฮะแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับขณะเดียวกันครับเมื่อคืนนี้นี่มีเหตุการณ์สำคัญก็คือฮาวิเอเลียตนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับปาสกาลสตราชหรือว่าที่เราอ่านปาสกาลสตรูอิชนะครับจนเรียกว่ามีภาพในสื่อออนไลน์กันเยอะนะครับอาการล่าสุดเนี่ยบอกว่าเป็นอาการข้อเท้าบิดนะครับใช้คำว่าข้อเท้าบิด ไม่ได้หักนะครับใช้ว่าคำว่าบิดหรือว่าข้อเท้าหลุด ซึ่งเจนคล็อปให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่แย่มากๆนะครับข้อเท้ามันหลุดนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนข้อเท้าถูกจับใส่เข้าที่ไปแล้วตอนนี้ฮาเวียร์เลียดอยู่ในโรงพยาบาลเขาบอกว่าเราจะเล่นฟุตบอลครับโดยที่ไม่มีเขานะครับก็คือไม่มีฮาเวียร์เลียดแต่เราจะรอเขาต่อไปนะฮะก็นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปที่ผม ขึ้นด้วยเรื่องราวของลิเวอร์พูลว่าใครมีโอกาสได้ชมเมื่อวานนี้จะเห็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ของฮาวิเอลเลียตแล้วก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทีมคู่แข่งของเชลซีก็จริงแต่ว่าเมื่อเห็นนักเตะมีอาการบาดเจ็บเนี่ยเราในฐานะแฟนเชลซีก็ต้องแสดงสปิริตที่อยากให้ผู้เล่นของเขาเนี่ยหายกลับมาให้เร็วยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันครับให้ฮาวิเอลเลียตหายเจ็บกลับมาให้เร็วเพราะว่าต้องบอกว่ากำลังของขึ้นเลยครับกำลังขึ้นหม้อเลยสำหรับทางฮาวิเอลเลียตนะครับส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยผลงานนักเตะของเชลซีมีลงสนามผมก็ไปตามมาให้เหมือนกันเมื่อวานนี้มีมิลานครับของเรียกว่าฟิคาโยโทโมริได้ลงสนามช่วงหลังนี่เป็นตัวหลักต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เกม pre-season ผมมีโอกาสได้บรรยายนี่โทโมรินี่เป็นที่ชื่นชอบของสเตฟานโนเปียลี่มากๆนะครับไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวออกเลยเมื่อวานนี้ชนะเลซิโอ 2-0 โทโมริเล่นแบบเต็มเกมเลยครับขณะที่โรม่าเมื่อคืนเตะ 1:45 ก็เอาชนะซัสซูโอโลไป 2-1 แทมมี่ อับราฮัมครับลงเล่นเป็นตัวจริง 90 นาทีแต่เสียดายไม่ยิงประตูนะครับอ่ะนี่น่าจะเป็นผลงานของ อดีตผู้เล่นเชลซีนะครับที่ เรียกว่าปล่อยตัวออกไปแล้วยังไงผมก็ตามให้เมื่อคืนก่อนก็มีมิชิบาเชยี่ที่ยิง 2 ลูกให้กับเบซิกตัสชนะทางเจนี่มาลายาสปอร์ไป 3-0 นะครับที่เหลือนะครับข่าวอื่นที่น่าสนใจส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ซะเยอะนะครับก็มีข่าวว่าโรเมลู ลูกาคูเนี่ยนะฮะแกออกมาชื่นชมติโมแวร์เนอร์ครับกองหน้าเพื่อนร่วมทีมในนัดที่ชนะแอสตันวิลล่า 3-0 ชมยังไงครับเขาให้เหตุผลครับลูกาคูบอกว่าเขาให้เครดิตติโมแวร์เนอร์กับประตูที่2ครับเขาชมว่าติโมแวร์เนอร์มีการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าผมต้องให้เครดิตกับติโมแวร์เนอร์อย่างมากเลยเพราะว่าติโมแวร์เนอร์เนี่ยสร้างพื้นที่ให้ตัวเขาเยอะมากทันทีที่เขาสร้างพื้นที่ด้วยการวิ่งเข้าไปอยู่ด้านหลังกองหลัง2คนเนี่ยมาทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีเวลาเยอะมากๆการจับบอลที่ดีแล้วก็การจบสกอร์ที่เป็นเรื่องง่ายก็คือเขาชมเรื่องการเคลื่อนที่ของติโมแวร์เนอร์ว่าพอแวร์เนอร์เคลื่อนที่ไปปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาสามารถเล่นได้ง่ายกับประตูที่2ประตูที่2ของเขานะครับที่ว่ายิงด้วยเท้าซ้าย เต็มข้อเลยผ่านทางเจสเตียนะครับก็ออกมาชื่นชมอันนี้ ยังไม่พอนะครับลูกาคูเขายังชื่นชมเอดูอาร์เมนดี้เตียโกซิวาอันเดรรูดิเกอร์แล้วก็เทรเวอร์ชาโลบาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าลูกาคูค่อนข้างจะมีจิตวิทยานะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าผมอวยนะพุ่งตรงนะในวัย 28 ปีของลูกาคูสังเกตว่าเขาพยายามให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ไม่ได้มาในลักษณะซูเปอร์สตาร์ถึงแม้ว่าเขาจะได้ค่าเหนื่อย 300,000 กว่าแต่ก็ เขาไม่จำเป็นต้องออกมาชื่นชมติโมแวร์เนอร์ก็ได้นะครับอันนี้เขาชื่นชมแวร์เนอร์ว่า เป็น ผู้เล่นที่ช่วยเขาซึ่งสังเกตว่า สิ่งที่ลูกากูชมติโมแวร์เนอร์เนี่ยเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่แล้วจริงๆถ้ามองกันตรงอ่ะก็เหมือนเป็นคู่แข่งในแนวหน้าแต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนร่วมทีมทีมเดียวกันทีมสปิริตดีเขาเลยมองว่าติโมแวร์เนอร์เหมือนให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมกันนะครับเหมือนลักษณะที่ เกป้ากับเมนดี้ตอนที่เมนดี้ให้สัมภาษณ์ ในตอนฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพกับบียาร์เรอัลว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาเห็นสถิติแล้วเขาก็บอกว่าเกป้าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษดีเขาก็หลีกทางให้เนี่ยแหละครับคือมัน แสดงให้เห็นถึงทีมสปิริตที่โทมัสทูเคิลเขาหล่อหลอมกันได้อันนี้ต้องชื่นชมผมเคยพูดในไลฟ์หลายครั้งนะครับว่า นักฟุตบอลเนี่ยเล่นกัน11คนหรือบรรยากาศในห้องแต่งตัว boot room 18คน23คน25คนสิ่งหนึ่งที่โค้ชจำเป็นที่ต้องทำให้ได้คือทำให้นักเตะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อที่จะรับแท็กติกจากโค้ชเนี่ยแหละครับสิ่งที่ทูเคิลทำได้นะฮะอันนี้ขอแถมเพิ่มให้นิดนึงนะฮะที่เหลือมีข่าว เรื่องโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์บอก การปล่อยคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาให้ผลว่าการปล่อยโอดอยออกจากเชลซีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยครับทูเคิลเขายืนยัน เรื่องการปฏิเสธไม่ให้โอดอยย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายเขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจแบบง่ายมากๆเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายสำหรับเขานะครับเราไม่สามารถปล่อยผู้เล่นที่ปัจจุบันเนี่ยในทีมเรามี squad อยู่ประมาณ 18-19 คนออกไปได้นะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยไม่ได้เยอะมากมีแค่ 18-19 คนก็เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ เขาบอกว่าโอดอยเนี่ยสามารถเล่นเป็นวิงแบ็กขวาได้วิงแบ็กซ้ายก็ได้แล้วก็สามารถเล่นในตำแหน่งพิเศษเหล่านี้ได้นะฮะเขารู้จักกับทีมด้วยนะฮะแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีเลยสำหรับเขาโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสมากๆหมายถึงว่าการย้ายออกไปดอร์ทมุนด์อาจจะเป็นโอกาสนะครับแต่สำหรับทีมเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พูดง่ายๆว่า squad ทีมเชลซีไม่ได้ใหญ่มากนะครับอย่างที่ทูเคิลพูดถึงเนี่ยผมว่าประเด็นสำคัญเลยคือเชลซีไม่ได้ชูสกุนเด้แล้วไปเสียซูม่าเนี่ยเพราะฉะนั้นการปล่อยโอดอยออกจากทีมเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้เข้าใจในมุมของคนทำงานอย่างโทมัสทูเคิลว่าเฮ้ยผู้เล่นในทีมน้อยอะอย่างกรณีของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวฮาวิเอเลียตเจ็บเราจะได้เห็นผลกระทบแน่นอนครับว่าตรงกลางเนี่ยเฮนเดอร์สันฟาบินโยอัลคันทาร่าลองเดาว่า3ตัวเนี้ย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเจ็บเนี่ยต้องใช้คำว่าชิบหายแน่นอนนะฮะขออนุญาตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับการเก็บโอดอยไว้ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างริชเจมล่าสุดที่ติดโทษแบน อัสปริต้าไปเล่นทีมชาติมาโอดอยก็มีโอกาสได้เล่นเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับคำพูดของโทมัสทูเคิลนะครับที่เหลือเนี่ย มีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจแต่ไม่ใช่ของเชลซีนะครับแต่เกี่ยวเนื่องเชลซีนั่นก็คือผู้เล่นของแอสตันวิลล่าอย่างจอห์นแม็กกินครับเขาให้สัมภาษณ์ครับน่าสนใจจอห์นแม็กกินนี่เล่นดีมากๆในเกมที่เชลซี ชนะวิลล่า 3-0 แต่ว่าจอห์นแม็กกินเขามองแบบนี้ครับเขาบอกน่าเสียดายครับที่ ทางด้านของ แอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้ทางเชลซีเขามองอย่างนี้ครับเขาบอกว่ามันน่าผิดหวังมากที่พวกเราเนี่ยไม่มีแต้มออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์โดย เขาบอกว่าเราสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการที่ สู้กับทีมแชมป์ยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยมแหมเข้าใจพูดนะทีมแชมป์ยุโรปด้วย นะฮะเขาบอกว่า เราต้องเสียใจคือผู้เล่นวิลล่าเนี่ยเขาบอกเสียใจอย่างแน่นอนครับกับการที่ เล่นออกมาแล้วไม่มีคะแนนแต่เราก็ภูมิใจกับผลงานที่เราเล่นโดยเฉพาะในครึ่งแรกเขาบอกว่าตัวเขาไม่คิดว่าจะมีใครเถียงเขาเลยครับว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่านะแม็กกินบอกว่าเขาก็คิดแบบนั้นครับเรามีโอกาสที่ดีในเกมนี้เราพยายามแย่งบอลจากพวกเขาในการเล่น pressing จากตรงกลางนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็ถูกต้องนะถ้าเมื่อวานใครสังเกตดีๆแล้วผมวิเคราะห์หลังเกมไปแล้วว่าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าแอสตันวิลล่าเล่นดีจริงๆนะครับต้องยอมรับแล้วก็โอกาสในการยิงเยอะมากๆแต่ส่วนหนึ่งก็คือการเซฟของเอดูอาร์เมนดี้ซึ่งเมื่อวานนี้เราเห็นอยู่แล้วครับว่าเขาเซฟได้ถึง6ครั้งนะครับไม่น้อยเลยนะสำหรับเมนดี้ใน1เกมนะครับ ที่เหลือเนี่ยมีข่าวที่น่าสนใจจาก Daily Express แต่ว่าฟังหัวไว้หูแล้วฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับก็คือเขาบอกเชลซีเนี่ยเคยพลาดการเซ็นสัญญากับกองหน้าชื่อดังคนนี้ครับคาริมอาเดเยมี่ในปี 2018 กองหน้าคนนี้เป็นใครครับกองหน้าคนนี้เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ มีสถิติในการทำประตูเยอะมากๆแล้วก็ หลายคนเริ่มรู้จักมากขึ้นจากเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าเขามีโอกาสในการเล่นแค่20 นาทีให้กับ ทีมชาติเยอรมันแล้วก็ทำประตูได้ในเกมที่เจอกับอาร์เมเนีย ไอเดเยมี่เนี่ยปัจจุบัน 19 ปีครับเล่นให้กับทีมแชมป์ของออสเตรียคือเรดบูลซาลบวกยิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ 7 เกมในฤดูกาลนี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกันแต่ผมก็บอกว่าฟังหูไว้หูแล้วกันแต่เห็นว่า มีข่าวที่เกี่ยวกับเชลซีเข้ามาผมก็เลยนำมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแต่ดูแล้วข่าวลือโอกาสสูงมากๆนะครับที่เหลือก็ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกันครับแหมมีข่าวเรียกว่าน่ารักของโรเมลูลูกาคูที่แกออกมา Twitter นะครับหลังจากที่ใครได้เห็นภาพตอนลูกาคูยิงเข้าเสร็จสไลด์ดีใจบ้างครับแหมเข่าชนพื้นดังกึกดีไม่โดนไม้เสียบลูกชิ้นเข้าไปนะฮะอันนั้นสนามแถวแถวนี้นะฮะ ปรากฏว่าเจ้าตัวออกมาทวีตบอกว่าโอ้วันหลังจะไม่สไลด์อีกแล้วครับแหมเล่นสักเข่ากึกเลยจริงเนี่ยเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยโอกาสบาดเจ็บมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เป็นภาพที่Twitter ออกมาแล้วเจ้าตัวก็ดูตลกตลกดีนะที่เหลือก็มีสถิติที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้พอเทรนต์เนี่ย ทำแอสซิสต์ได้ในเกมนั้นก็เลยทำให้เทรนต์ทำสถิติในการทำ35 แอสซิสต์ไปแล้วนะครับด้วยอายุที่น้อยที่สุดของ Premier League แต่ว่าไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับที่ผมจะนำมาบอกขอคุยโม้ซะหน่อยอันดับหนึ่งก็คือเชสฟาเบกัสครับในวัย 20 ปี 324 วันส่วนเทรนต์ทำได้ด้วยวัย 22 ปี 340 วันแต่ไม่ได้โม้มากนะเพราะตอนที่ เชสฟาเบรกาสทำได้เนี่ยตอนนั้นยังอยู่กับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าเป็นสถิติที่นำมาฝากกันนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนครับก็ขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงว่าผมพยายามหาข่าวให้แบบเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับว่าข่าวเมื่อวานนี้น้อยมากๆผมพยายามเรียกว่าหาทั้งใน Twitter แม้กระทั่งข่าวใน Gossip เยอะแยะมากมายก็น้อยมากๆมีข่าวเพิ่มเติมเรื่องจอห์นเทอร์รี่อาจจะได้ไปคุมทีม Nottingham Forest แทนที่ของคริสฮิลตันนะฮะเนี่ยคือถึงขั้นว่าข่าว จอห์นเทอร์รี่กับ Forest กันแล้วครับแสดงว่าข่าวมันน้อยจริงๆยังไงทุกท่านขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับฟังข่าวแล้วหวังว่าคงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ขอบคุณมากๆที่ติดตามอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับแล้วเจอกันอีกทีหนึ่งนู่นเลยครับวันอังคารสนุกแน่นอนกับสิงห์บลูคาเฟ่โมเยสมามันสุดๆครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก